ยังจำกันได้ไหมคะ ข่าวคุณป๊อก แฟนคุณมากกี้ ที่ป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง มีค่ารักษาในการผ่าตัดที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาล 8 วัน ทั้งหมด 1,160,000 บาท คุณป๊อกมีฐานะร่ำรวย ยังตกใจไม่คิดว่าค่ารักษาจะสูงขนาดนี้ จริงๆ คือจะซื้อให้ลูก แต่ไหนๆ จะทำแล้ว ก็เลยทำของตัวเองด้วย และเพิ่งซื้อได้มาเพียง 2 ปีเท่านั้นเอง เหตุผลที่คุณมากกี้ให้ทุกคนในครอบครัวซื้อประกันสุขภาพ เพราะเธอมีประสบการณ์จากคุณพ่อที่ป่วยและใช้เงินค่ารักษาเยอะมาก ทำงานเท่าไหร่เงินก็หมด เลยรู้สึกว่าประกันสุขภาพเป็นสิ่งจำเป็น ก็เลยซื้อทั้งบ้าน คุณป๊อกร่ำรวย มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลหลักล้านได้แน่นอน แล้วทำไมจะต้องจ่ายเอง ในวันที่โชคร้ายที่สุด มีคนมาช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด คนคนนั้นก็คือบริษัทประกัน คุณป๊อกเองได้กลับมาขอบคุณคุณมากกี้ที่บังคับเขาให้ทำประกันสุขภาพในวันนั้น ทำให้เขาไม่ต้องจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลหลักล้านเอง แล้วคุณล่ะคะ ในวันที่ฉุกเฉินคาดไม่ถึง อยากโชคดีเหมือนคุณป๊อกบ้างไหม ที่มีคนมาช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ ทักแชทมาปรึกษาค่ะได้เลยนะคะ